ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมกระบะตอนเดียวนะครับ TOYOTA REVO นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น REVO ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สีขาวนะครับ สภาพเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นแบบไว้ทำมาหากินนะ เป็นตู้นะครับ เป็นตู้ทึบนะครับ เปิดข้างได้ เปิดท้ายได้นะครับ เปิดข้างได้ เปิดท้ายได้นะครับ นะครับ ข้างเปิดแบบนี้เลย เปิดข้างกว้างๆนะครับ เปิดข้างแบบนี้เลยนะครับ เปิดได้ทั้งสองบานนะครับ นะครับ เปิดได้สองบานเลยนะครับ เป็นพื้นเรียบๆนะครับ นะครับ ตู้ทึบนะครับ เป็นพื้นเรียบๆแบบนี้ นะครับ นี่ครับ ท้ายก็เป็นฝาเปิดปิดซ้ายขวาแบบนี้ ครับ ตัวล็อกก็ทำมาอย่างดีนะนี่ครับ ตัวล็อกทำมาอย่างดีเลย มีบันไดมาด้วยนะครับ มีบันไดมาให้ด้วย ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ เป็นล้อกระทะ เป็นล้อกระทะเดิมๆ ยางก็ยัง ยางยังใหม่อยู่นะครับ ยางยังใหม่อยู่ ยางหลังเนี่ยครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยางหลังเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ยางหน้า ยางหน้าจะสึกกว่าหน่อยนะครับ ยางหน้าจะสึกกว่าหน่อย ยางหน้าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยางหน้าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ภายในก็ยังไม่โทรมนะครับ รถใช้งานแบบนี้ภายในก็ยังไม่โทรมนะครับ เบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้ายังไม่ขาดนะครับ ที่สำคัญคือเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ Hilux REVO เครื่องยนต์ สองพันสี่ เกียร์ออโต้นะครับ ดีเซลนะ มีหน้าจอมาแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอมาแบบนี้เลย ไมล์ก็แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นปรับไฟฟ้านะ เป็นปรับไฟฟ้า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ ครับ มาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับ สะอาดปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ สะอาดปิ๊งปิ๊งเลย เดี๋ยวดูเพจนะครับ ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลย ห้องเครื่องดูดีเลยนะครับ คันนี้นะครับ TOYOTA REVO ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้ ราคา สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะเบอร์ไว้ให้นะครับ แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลย ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ